สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายถึงวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนโกในการดูแล ต้นข้าวของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์อะมิโนโกจะช่วยทำให้ต้นข้าวแตกกอดีขึ้น ใบเขียวเป็นธรรมชาติ ทนแล้ง ทนหนาว ทนต่อโรคมากขึ้น และทำให้ต้นข้าวของเรากินปุ๋ยเก่งขึ้นอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์อะมิโนโกวิธีการใช้ไม่ยากเลยครับ ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือประมาณ หนึ่ง ฝา ซึ่งในฝาเราจะมีอัตราส่วนบอกนะครับ ประมาณ หนึ่ง ฝาหรือ ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สามารถฉีดพ่นในแปลงนาข้าว ในช่วงเวลาที่สำคัญ ก่อน หนึ่ง เดือนก็คือข้าวอายุประมาณ ยี่สิบ วัน และหลัง หนึ่ง เดือนคือข้าวอายุประมาณ สี่สิบ วัน ช่วงแบ่งต้นกับแตกกอเหมาะมากๆครับสำหรับการฉีดพ่นอะมิโนโกเข้าไป แค่นี้แหละครับ จะช่วยทำให้ท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย